สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวเกมกันอีกแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมย้อนยุคนะครับผมในยุคของ พี เอส พี พี นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเกมนะผม F1 สองพันเก้า นะครับในโหมด career mode นะครับผมการเดินทางของ Paiwiliam ผู้ที่สานความฝันของ ไมเคิลชูไมเกอร์เปล่าวะไม่แน่ใจนะแต่อยากสานฝันได้แชมป์โลกนะครับผมได้ได้ได้แชมป์โลกหนึ่งสมัยแล้วก็ได้ ได้เซ็นสัญญากับทีมใหญ่ๆด้วย เป้าหมายอย่างนั้นนะครับ เป้าหมายคือดาวรุ่งนะครับผม และเขาก็ได้อยู่ทีม บี เอ็ม Sauber แต่เขาก็กำลังจะได้แชมป์นะครับผม สนามแห่งนี้นี่ ผมบอกเลยว่าสนามโมนาโกนะครับเป็นสนาม street นะครับผม ที่ผมบอกเลยว่าสนามนี้ความชิบหายมาตรงนั้นนะครับ เพราะว่าโค้งอย่างเยอะ โอ้โห โอ้โห โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งหน้าโค้งหลัง อูลืมไปหมดเลย ทุกอย่างคือ โอ้โห ยากมากยากจริงๆ คือใครคิด ใครคิดเอาสนามนี้มา ผมก็ไม่รู้แหละนะครับผม มา วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นกันนะครับผม ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ อันดับที่สองนะครับผม แต่มีเจ็ดรอบนะ
Monaco, the toughest and most unforgiving circuit on the Formula One calendar.
นานหน่อยครับ ผม
The narrow, winding streets mean overtaking opportunities are few and far between. You'll need to drive hard and maintain your concentration to stand a chance of finishing in the points.
เจ็ดรอบนะครับ อื้อหือ สนามแห่งความบรรลัยแหละครับ <laughs> มา ทดสอบก่อน ข้อเสียของสนามนี้อย่างนึงคือ ถ้าไปแม่งเร็วขึ้นมามันจะกิ้งอยู่ตรงข้างหลังนะ
Button leads after turn two.
อุ้ยชิ อุ้ย อยู่สักไกลเลย อือหือ มัน มันแน่ๆนอนครับ <laughs> อุ้ยชิ อุ้ย ไอ้บัตตันมึงชน มึงเยอะ มัน มันชนผม มึงชนสักกระเด็นเลย ถ้าใครเห็นช็อตนั้นนะครับ ช็อตนั้นแม่นเล่นสักกระเด็นเลยครับ แหม จี้ตูด จี้ตูดแต่จี้ตรงล้อด้วยนะ ถามก่อน จี้ตรงล้อทำไม เออ แปลกใจจริงๆเลย <laughs> ระวังโค้งนี้ด้วยโค้งนี้คือความบรรลัยคืออย่างนี้แหละ โอ้ย กูจะกูจะเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลย บอทบอทตันแม่งก็จี้อยู่เนี่ยโอ้โหจี้กูจะไม่ทันไร โอ้โห สนามนี่แม่งโคตรเร็วนะบอกไว้ก่อน มีโอกาสสิทธิ์ข้ามได้แล้วมันแดงนะแดงไปเยอะเลยด้วย เออ อือหืออือหือ เกือบอุ้ยชินี่ โอ้โหนี่สนามที่แม่งชนไปเยอะเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยรอบที่สองเฮ้ยเดี๋ยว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 
You're in P one. Your nose cone has detached.
อุ้ย
Our data is showing a technical issue with your car. Pit this lap. Repeat, pit this lap.
ขอรอบรอบที่รอบตอนนี้ ก่อนสักครู่หนึ่ง กว่าจะรอบห้าได้ต้องไปชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เออ บัมเปอร์แล้วหน้าหลุดแล้วเรียบร้อยครับ ครับสนามแห่งนี้มันต้องมีโค้งเยอะแน่นอนไอ้นี่บาลาควิโดก็แม่งแซงไปด้วย เออ สลับไปก่อนแล้วกันนะ สลับสิไปก่อนสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวค่อย คว้าอันดับหนึ่งทีหลังนะผมเพราะว่า ตอนนี้คือ front bumper ด้านหน้าเนี่ยพังมาแล้วเรียบร้อยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วนะครับ เฮ้
Barrichello
ย
is in front of you.
ได้วะ แต่ห้ามใช้นี้นะโอ้โห ก็พอ bumper ด้านหน้ามันไม่ช่วยอะไรก็แค่นั้นแหละนะครับ bumper มันช่วยแค่เอ่อ ให้ ให้ aerodynamic คงที่กับล้อได้แค่นั้นแหละครับ ความแปลกคือ เอาความคิดมาจากไหนครับ ความคิดที่สอง เปลี่ยนล้อก่อนเลย โอ้
We'll put on a fresh set of tyres, refuel, and have you back on the track in no time.
เปลี่ยนล้อ ก่อนเลย ทำไมจะอยู่แบบอันดับนี้วะ
Webber has set a new fastest lap.
อุ้ย อุ้ยได้ว่ะ ผมได้ว่ะ โอ้ชิต
Five laps remaining.
ชิตชนต่อเลย ผมขอคว้าหนึ่งเออนี่ไงนี่ไงสนามอย่างนี้นี่ไงความซวยก็แหละความซวยคือ มันลอยได้ด้วย คล้ายๆเหมือนสนามสิงคโปร์อ่ะ สิงคโปร์นี่สนามแห่กระจุยครับ ขอตามล่าหนึ่งสักครู่นึงเพราะว่าตอนนี้ front bumper หน้าคือผมซ่อมมาแล้วเรียบร้อย โอ้แต่มันดันช่อนช่อง <laughs> ชนตอน ออก pit นะครับผม แหมเอ้ยชนออก pit มันยังไม่ทันอะไรก็ชนไปแล้ว เออแปลกจริงๆครับผม นากาจิมะอยู่ไกลๆเลยเนี่ย อุ้ยเจ็บ อืม
You took a shortcut there.
โทษทีโทษทีกูไม่ได้เลี้ยวเลยสักสักเลี้ยวนึงอ่ะ
Kubica is in for his stop.
ยังไงชีวิตซ่าก็ pit stop อยู่แล้วแหละนะผม
Barrichello has gone fastest.
ยัง ไงโค้งโค้งไหนนี่เหี้ยมากเลยเนี่ย
You're faster than Nakajima. Nakajima is up ahead.
เหมือนเข้า pit รวมหมดเลยนะผมเข้า pit ไปก่อน
You're currently in eleventh. Four laps to go.
ตามล่านากาจิมะก่อนสักครู่นึง สนามนี้คือสนามที่เร็วที่สุดแล้วนะ เท่าที่ผม วัดได้นะ เร็วสุดแล้วแหละ สนามนี้สนาม street นะ อุ้ยโทษทีเผลอชน เผลอชนแต่ไม่ไม่เป็นไรหรอก ถ้า bumper หน้ามันไม่หลุด ถ้า bumper หน้าหลุดนี่เกี่ยวเลยเลี้ยวไม่ได้นะเลี้ยวแบบไม่คงที่ด้วย แซงนากาจิมะก่อน แซงนะครับนากาจิมะ ติดแค่โค้งนี่แหละโค้งที่บรรลัย มีทุกทีเลย
You've cut that corner.
เฮ้ยบอกแล้วไงโค้งนี้บรรลัยหนักกว่าเดิมอีกเฮ้ย เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไง โค้งนี้นี่บรรลัยหนักกว่าเดิมอีก ถ้าสนามที่หกเนี่ยเอ้ยสนามที่เจ็ดเนี่ย พอได้นะ พอได้พอได้แต่สนามที่แปดเก้าสิบเนี่ย เฮ้อพอสบายตัวนะผม ไอ้นี่ก็ชนเนาะนากาจิมะเนี่ย
You're gaining on Piquet.
ปิเก้ไม่ใช่เจอราปิเก้นะต้องคนอะไรกันนะ เอาไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปสักครู่นึง
Stop this lap. Pit stop this lap.
เอ้า เอ้า แล้วมึงจะเข้าพิษทำไมล่ะเอาแล้วตอนนี้มึงรอบสองรอบสองมึงก็ต้องเข้าพิษทำไม เออแปลกใจกูจริงๆเลยเข้าพิษรอบที่สองโคตรแปลกเลย เดี๋ยวเข้าแหละเดี๋ยวเข้าไปแหละ ตอนนี้ชิงอันดับหนึ่งได้แล้วครับผมแต่เสียดายคือมันต้องเข้าพิทก่อนที่จะรอบห้านะผมรอบตอนนี้ตอนนี้รอบที่หกรอบที่ห้านะผมแล้วก็ต่อไปเป็นรอบที่หกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือตอนนี้กำลังออกจู่ๆออกห่างๆก่อนห่างๆจากบาร์เคโดก่อนเพราะว่าแม่งบาร์เคโดแม่งเริ่มจี้ตูดแล้วเนี่ยสนามนี้ชนไปเยอะมากนะบอกไว้ก่อนเรียกว่าสนามดวงซวย
You gained an unfair advantage there.
ไอ้นี่ก็จะตื้อตื่นอยู่ได้โอ้โหกูจะปวดหัวแล้วเนี่ยเข้าพิษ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 ไอ้แบบเข้าพิษคืนตำแหน่งให้แทนดิก้ากันเข้า
We'll put on a fresh set of tyres, refuel, and have you back on the track in no time.
โอ้ยเข้าตรงกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่แบบบ๊วยเลยฮะวัตตันเหรอวัตตันมึงไปแล้วเหรอ โอ้
Fisichella is in front of you.
ย ฮะ
You're in fifteenth.
ฟิฟตีนอู้หูฟิฟตีนนี่กวนตีนมากเลยเนี่ยอันดับเนี่ยมึงก็จะกูศัตรูใช่ไหมอุ้ยชิบหายแล้วแล้วกูจะเลี้ยวยังไงเลี้ยวลุดลูดกระแพงเลยลูดป้ายเลย
Fisichella is up ahead. Fisichella is being held up.
ฟิสิเคล่า
Sutil is gaining on you.
ไอ้นี่ก็จะตี้ตื่นเหมือนรถ <laughs> เหมือนรถไฟเลยเวนขับกันยังไงวะเนี่ย เอ ไอ เนี่ยแม่งเลยขอจี้ขอจี้หน่อยนะขอจี้หน่อยขอจี้หน่อยขอมีทางหน่อยดิ
Last lap.
อันดับหัวครับ
The gap is closing between you and Fisichella.
อุ้ย โอ้ย
Your nose cone has sustained some damage.
เอาอีกแล้วแดเมจพังอีกแล้วกูเฮ้ย สนามหาอะไรไม่รู้ได้อันดับสี่อันดับศูนย์เลยบินใครได้อันดับหนึ่งวะอู้ดวงนี้แล้วกันโรเบิร์ตนะผมได้คะแนนเป็นครั้งแรกนะผมเซฟทำวะกูไม่ได้คะแนนก็ต้องทำคะแนนเลยนะครับเพราะว่าสนามแห่งนี้หาอะไรไม่รู้เออแปลกจริงๆเลย
Sutil is lapping faster than you.
วันนี้ชนะได้อันดับบ๊วยครับ สิบสี่
You finished fourteenth.
เข้าสนามหาไม่รู้หลุดจากตุยครับเฮ้ยบูรานี่ว่ะเฮ้ยได้ว่ะแบบนี้ได้ว่ะเฮ้ยตกเลยตกเลยตกเลยเย่ขึ้นมาเว้ยทีมดีที่ทีมเมทของเราก็ได้แชมป์แล้วแหละอืมโอเคแค่คันแค่นี้มิสมาร์คเมสเดสอ๋อต่อไปเป็นอีสตันโอเคครับนั่นนะครับตุรตุรกีครับ ทีมเมทของเราก็ได้คะแนนอีกแล้วครับโรเบิร์ตพิเรซ่าได้แบบสิบสามผมดีมากผมอยู่อันดับ รองลงมาก็คือเซฟนะผมเซฟได้อันดับหนึ่งครับผมตกอยู่อันดับสามผมแต่เจสันบัตตันอยู่อันดับตกอยู่อันดับสองนะครับแต่ว่าเซฟเซฟอยู่อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับทิโมก๊อกกับลิเกอร์สเบิร์กอ่ะผมก็ไม่รู้แหละแต่แต่ทิโมก๊อกห่างจากคะแนนหนึ่งนะครับผมหนึ่งคะแนนนะครับผมไม่รู้จะได้ลุ้นได้เปล่านะครับผมเซบาสเตียนบูรานี่ครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้คะแนนสี่คะแนนนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะผมอย่าอย่าเอาสนามหาอย่างนี้นะโมนาโกนะครับใต้สิบสี่แทนที่จะได้คะแนนไม่ได้เลยครับขอไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมขอรอยี่สิบนาทีสักครู่นะ คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่